ไปเลยจ้าไปเอาปลากันเลย จีบอลบินหมาบิน เคยเห็นแต่จีบอลบินเรามาดูหมาบินกัน นี่ไง สไลด์โค้ง โอ้จริงไหมเนม ไปจ้าเราไปเอาปลากันจ้า นำแสดงโดยพี่เนม เห็นด้านหลังนะ
เดี๋ยว
ถ่ายเนมด้านหลังนะ นี่แหละเนมที่มาซ่อนเครียดป่ะ ไม่น้ำเต็มแล้ววะ ไปเลยไปเอาปลากันจีบอลบิน
งูใหญ่อะงูหายอ่ะ
เลือดอากาศดีมั้งนะ ดวงตะวันส่องแสง ยามเย็น มาจ้ามาเบิ่งต้นนี้ยังมีพี่น้อง ต้นกฐินนรงค์ เนมยังไม่ไปทางนั้นอยู่นี่ ไปดูไปดูไปดูเร็ว เดี๋ยวรอก่อนนะคะทุกคน เคยเห็นปะเนาะจ้าต้นนี้ยังนี่จ้า บรรยากาศทุ่งนา ริมคลอง เรามาเอาปลากันนะจ๊ะ เนี่ยแม่หนุ่ยไปเอาไม้เฉยๆไม่ไป มันร้อนมาเข้าร่ม มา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  หวด ทางปลาออกมา เพื่อที่จะเอาปลาในนี้นะคะทุกคน พี่เนมลงน้ำไหม ลงได้ไหม
ได้
โอ้ยลงทำไมเดี๋ยวย่าสูจะบ่น แต่แม่หนุ่ยไปทางเอาไปสาวเงามานี่ลอดตรงนี้มา นั่น เนมเสียงปลาดังทุดทาดทุดทาดอยู่ตรงนี้นะ นั่น
อันนี้ท่อตันเหรอ
ใช่มาแล้วมาแล้วบอกแม่หนุ่ยว่ามันกำลังออกมา เอาอีก
โอ้ใช้ไม้นี่คือไล่มันเข้ามา
ใช่ไล่มันมาอย่างนี้มันอยู่ฝั่งบ้านแม่หนุ่ยนาแม่หนุ่ย ฝุ่นยาวไปนู่นเลย นี่น้ำสะอาดไหม ทำไมมันเป็นน้ำแบบนี้
เดี๋ยวมาไปดูฝั่งนู้นกัน
เออ นี่ค่ะ มันอยู่คนละฝั่ง เราต้องเอาไม้ทังมันไป เพื่อที่จะไล่มัน ให้ปลามาออกฝั่งนี้
มาแล้วได้ยินเสียง
ได้ยินยัง
เฮ้ยนี่ นี่
ออกไหม มาสักตัวยังจ่อย เราต้องใส่ไม้ยาวๆด้วยจ้ะ
ได้ยินแต่เสียงว่าย
กระแทกออกมาให้มันข้ามฝั่ง
ได้ยินไหมเสียงว่าย
ได้ยินกำลังออกมาเต็มเลย โอ้นิ่มเอามือเอามือล้วงไหม นิ่มเอามือให้มันไปยังไงดีปะ อืมนั่นไง เรามาดูกันเลยจ้า หลังจากที่เราแย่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  เนี่ยมาดู ปลาช่อนโต มันวิ่งไปแล้วมันก็วิ่งมา ดู
ไม่ใช่ว่าย
เออว่ายบ่ เนมว่าได้กี่ตัวเอา
สิบตัวขั้นต่ำ
พอไหมล่ะ
ไม่พอ
อืม ได้ห้าตัวเอง จ่อยเอ้ย มีไหมบู ได้ไหมล่ะพี่เนม
ดินพดๆ
ได้
เรามาดูกัน
ไปเอาบักจกมาคน
ก้นใส่
คนข้างดินออก
พี่เนมเอามือก้นกันเลยนะ
อืม
เอาไปจอย
คนอ่ะ
ก้นเอามือจกจกออกไหม
เออดินพดๆเด้อพุ่น
ตรงไหน
นี่อยู่ตรงนี้นี่
ทำไม
มันออกมาไม่ได้ มันจะปิ้งให้กินตอนเย็นกินหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ของอร่อยนะนี่รู้ไหม
ไม่รู้
ทอดกรอบๆเลยรสดีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชูรส
อืม บ่ โอ้ได้ปลาคอใหญ่จ้อย
โอ้ยปลาคอย
ปลาคอใหญ่ได้ปลาคอใหญ่
มันใส่ดูดอกตัวซ้ำนั่นแหละ
ปลาซ่อนนา
ใช่ โอ้ได้อยู่จ้อยเอ้ย เราต้องเอาไม้ทั่งอีกไหม
ง่ายบ่ถึง เอาขึ้นไป
นี่นะคะ
มันจะโดดดอก
ได้แล้ววิถีชีวิตชาวนาของพี่เนม วันนี้ เดี๋ยวตอนเช้ามาดูอีกนะเนมต้องมากับแม่หนุ่ยตอนเช้ารู้ไหม
เมื่อเช้าเกิน
โอ้นอนอะไรนักหนา
เมื่อเช้าตื่นแปดโมงนะ
นี่จ้า ตกเบ็ดได้ ได้ปลาตัวหนึ่งอ่ายามตรงแล้วก็กลับบ้านจีวรบิน <laughs> โอ้ยหมาจีวรบิน
เหม็นด่างมันไหม
โอ้เนมดูมันโน่นเท่ไหม
นี่พี่ยืนยืนรอน้ำหยดใส่ตูดแล้วน่ะยืน เออ ยืนขึ้น
ตกรถนะ มานี่โทรศัพท์มาแม่ถือให้
เออ นั่งนั่นแหละ
โอ้ยจีวรบิน
ที่จริงมันราคากี่
นั่งน่ะละมาถือดอก ทุ่งนะยามเย็นใครดูคลิปนี้คุ้มเลย จีวรบิน ไปจ้า ไปเอาปลาปลาไอตูไปเอาปลาอากาศดีมากเลยเบิ่งปลาพุ่นน่ะ ดูกับกาแฟ